ชีวิตที่ผ่านมาเราก็ลองหลับตาดูสิ ที่เราทุกข์ทุกข์จนอกจะแตกตายทุกข์จนจะทนอยู่เป็นผู้เป็นคนไม่ได้ หรือทนอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ ทุกข์ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย ตาสีตาสาที่ไหนเขาเอามาให้เรา หนี้สินเงินทองที่ไหนเขาเอามาให้เรา แต่ล้วนแต่จิตดวงนี้แหละไปใฝ่ฟ้าเอาเข้ามาไปฟ้านเอาเข้ามา ฟ้านเอาเข้ามาด้วยความนึกคิดปรุงแต่งก็ยึดเกาะเอาอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเข้ามาครอบงำจิตใจให้เศร้าหมองให้ขุ่นมัว ให้ฟุ้งซ่านให้วิตกให้กังวลกุ้มอกกุ้มใจคับแค้นใจอยู่ตลอด แต่ละจิตที่ไม่ได้รับการอบรมมันจะเป็นอยู่อย่างนั้นตลอด เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเรามันสั้นเหลือเกิน เราจึงไม่ควรปล่อยชีวิตเราไหลไปตามกระแสของกิเลสอยู่ตลอด ไหลไปตามความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีล้วนแต่ฉุดลากนับวันจะฉุดลากจิตใจให้ต่ำทรามลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม้จะอยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้ศาสนาอยู่ใกล้พระเจ้าพระสงฆ์ก็ตามเนี่ยถ้าไม่สนใจไม่ใส่ใจ ที่จะอบรมจิตอบรมใจยกจิตยกใจขึ้นมาแล้ว มีแต่เป็นข้าทาสของกิเลสอยู่ร่ำไปแหละ ทั้งที่รู้ทั้งที่เห็น แต่ตนเองก็ไม่มีกำลังที่จะฝืน ต่อต้านกระแสของกิเลสได้เพราะตนเองประมาทนอนใจไม่อบรมนั่นเอง รู้ทั้งรู้ ก็ยัง